สวัสดีครับ นี่มื้อนี้เราสิมาเปลี่ยน กระถางแก้วสารพัดนึกครับ ไปซื้อมา เมื่อวานพร้อมกับต้นสมนะครับ ก็มี peat moss peat moss นี่คือ อิหยังนี่ เป็นดินผสมอิหยัง
บ่ได้ผสม
เป็นอิหยัง peat moss
พีทมอสนี่คือพืช
พืช
ที่สะสมงาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์
โอ้ แล้วเขาเอาไปขูดมาบ่
มันสิเป็นต้นไม้ที่ทับถมกันมา
อ๋อ
มันสิมีธาตุอาหารมีประโยชน์
นี่ ผสมขุยบักพร้าว ทำเนี่ย ว้า ทำเนี่ย อ๋อ มันเป็นปุ๋ยบ่ peat moss
เป็น ต้นไม้ บอกง่ายๆคือ ซากไม้อะ
อ๋อ
ซากไม้ที่มันทับถมกันคือถูกย่อยสลายมา
อ๋อ นี่เป็นสูตรพิโอเล่นะครับ เบิ่งว่ามันสิรอดหรือสิรอด
ครับ
เอา จัดการ นี่ กระถางคุณภาพ เบิ่ง เอา ถอดออกให้หยัง
ถอดตัวเดี๋ยว ตรงนี้ เฮาบ่ถอดก็ได้ เพราะว่าถ้าเฮารดน้ำ จริงๆอะ ถ้าเฮาบ่รดน้ำ เฮาเอา ปุ๋ยใส่ตัวนี้ เข้าใจปะ ปุ๋ยที่เฮาผสมไว้ เป็นน้ำปุ๋ยอะ
ปุ๋ยน้ำบ่
เออ เอาใส่นี่เลย ให้มัน บ่ต้องพะวง เดี๋ยวฮากมันสิยั่งลงมากินเลย
ครับ มันทันอันใส่แน่นๆแน่
อย่างนั้นหลุดปะ
อย่างนั้น หลุด เอา ต้นลงก่อนวะ
ต้น
เบอร์ ไปแล้วครับ แก้วสารพัดนึก
เห็นบ่ สังเกตปะ ตัวที่เขาใส่เพาะคือหยัง
อีหยังอะ
ตัวนี้แหละ
พีทมอสคือกัน
เออ เพราะว่าเขาที่ใส่พีทมอส ล้วนๆเลยตัวนี้
อ๋อ
เห็นปะ
โอ้ ฮากหลายแล้วเด้อ
เนี่ยเป็นพีทมอส พีทมอสล้วนๆ เห็นปะ
อ๋อ
ตัวนี้เลย เขาบ่ต้องผสมหยัง ว่าไม้พวกเนี้ย เขาสิมักดิน เป็นแบบ นี่เลย
มันดินราคาแพงวะ
เขาไม่ต้องใส่แล้วเออ
<laughs>
คือเขากินแบบสมราคาเขาอะ
อ่า
ถ้าใส่ปุ๋ยบักพร้าวพวกปุ๋ยบักพร้าวทั่วไปอะเผลอๆบ่ใหญ่
บ่
เออ
โอ
<laughs>
้ อืม
ตัวนั้นเราใส่ผสมเขาร่องหลุมมัน
เอ้ย สารพัดนึก นี่
ถ้าเขาใส่ตัวนี้ราก เขาแตกได้เร็ว
เมืองส่งมันจะเลี้ยงยากเลย
เลี้ยงยากอยู่เด็
บ่
มันกลับแต่บ้าน
กลับบ้านยังคนหนึ่งกำลังมา
คนหนึ่งเพิ่งมาคนหนึ่งชวนกลับบ้าน
นี่ แก้วสารพัดนึก สวยไหม
หึ รู้แค่กระถางก็กินขาดแล้วอ่ะ
แค่กระถางก็200อ่ะ
เออ
<laughs> แล้วต้นละ300ในตัวเนี้ย
500
500 500ไม่พอนะ ดินอีก ตัวดินปลูกเนี่ย
ดินเฉพาะของมันเลยเหรอ
ใช่เป็นดินพีทมอสเนี่ย ตัวเนี้ย ถุงละ80 บาท
อืม
เออ
580
เออ <laughs> เป็นไง โอเคไหม
ความงามสมมูลค่าปะ ได้อยู่นะ
ได้ เอาไป
อันนี้เอาไปไหนเนี่ย
เรียบ
น้ำฉีดน้ำพุ่งเออ
โอ้ยเขาฉีบอกที่เอาไปใส่ เดี๋ยวก็ตามไปขโมยเขาอีก
เอาน้ำฉีดเลย
โอ้ยโอ้ยเสียเลย
เรียบร้อย
โอ้ปากแตกถ้ากูว่าเนี่ย
<laughs>
คนเรามันจะล้มปากแตกก็งานนี่แหละ
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบ
เออ
เกาะสายไฟแล้วโอ้ย มาหาแซงกันเลย
ถ่ายวิดีโอด้วยนะเขาว่า
เนี่ย
มันจะอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวก็ล้มปากแตกอ่ะ
มันจะล้มเพราะถ่ายวิดีโอนี่แหละ
นี่
เออ
วางให้ถ่ายวิดีโอก่อน เฮ้ยถ่ายรูปก่อน นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่
วันนี้ลานี่หว่า ลาไหม
แล้วจะเจอกันไหมอะ
วันนี้ลาวันหยุดบ้างเถอะแม่ง อยู่แทนก็ไม่เยอะแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นลาหรือเป็นม้า
โอเคครับ นี่
อย่าง
วางไว้กับหมู่มัน
จ้า นี่ละ โอ้
มันเงียบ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 
มานี่สิ
แก้วสารพัดนึก
จับขัง
เก็บความสวยงาม
ต้นไม้หายไปสอง
โอเคครับ
ต้นขโมย
ไปละ
ไอ